นี่จ้ะ ดูสิ ผ้าเช็ดหน้ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ด้วย เมื่อใดก็ตามที่ผมสะกดมัน มันก็จะสำแดงอิทธิฤทธิ์ ผมจะใช้ด้ายล่องหนดึงมันให้ดู ทำอย่างอื่นได้อีกเยอะดูสิ เอาละพร้อมนะถือไว้ก่อนนะ ระวัง ตาชับ โอ้ชับ ไม่ได้ซ่อนอะไรไว้ด้วย ลองทำดูสิ ไม่ได้ใช่ไหม ผ้าผืนนี้ก็มีวิญญาณสิงอยู่เชื่อผมสิ แต่ต้องปลุกวิญญาณซะก่อนนะ เข้ามาแล้ว ดึง ทำได้ยังไงกันนะเดี๋ยวจะบอก <laughs> แต่ว่าต้องรอก่อนนะครับเดี๋ยวบอกครับ อ้าวสวัสดีโมโม่
สวัสดีจ้า
รู้ไหมวันนี้เราจะมาแสดงอะไร
ไม่รู้สิ
เราจะมาเรียนพากย์หุ่นโดยไม่ขยับปากกันนะ หนูๆก็ทำได้นะเริ่มจากเสียง R A E O U R A E O U
R A E O U
เราต้องพยายามออกเสียงโดยไม่ขยับริมฝีปากนะครับ R A E O U ไม่ใช่แบบนั้นนะต้องแบบนี้ R A E O U ขอเสียงหุ่นบ้าง
R A E O U
เอาละหุ่นมือของเราก็สำคัญนะครับ ต้องฝึกขยับหุ่นให้คล่องแคล่วสมจริง ตอนหัวเราะ หรือตอนจ่อย หรือ ตอนโกรธ หรือ กำลังมีความรัก หนูๆจะประดิษฐ์หุ่นมือเองก็ได้นะเช่นใช้ถุงเท้าเก่าข้างหนึ่งถ้าเป็นหัวอีกข้างถ้าเป็นมีหูโอ้ หรือใช้รองเท้าแตะในบ้าน งับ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 หรือใช้ถุงมือกันความร้อน อ๋อสวัสดีโมโม ตอนนี้หนูๆก็ไปโชว์การพากย์หุ่นได้แล้วนะครับ เรามาเสกผ้าเช็ดหน้ากันนะครับ ชูนิ้วชี้ ครอบผ้าลงไปที่นิ้วหยิบผ้าตรงกลางผืน ลูบผ้าลงมาผ้าก็จะตั้งตรงอย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับ ต้องถือผ้าไว้ต่อหน้าผู้ชมแบบนี้เดี๋ยวจะบอกว่าเพราะอะไร จากนั้นทำท่าพันด้ายล่องหนกับผ้า แล้วก็ดึงด้ายดูหน่อยนะครับ ลองดึง ผ้าก็จะขยับตามครับทำไมล่ะความลับอยู่ด้านหลังเองครับ ทำยังไงนะเหรอ ก็แค่ใช้นิ้วชี้ ดันผ้าไปข้างหน้าเท่านั้นเองล่ะครับ เห็นไหมล่ะครับอย่างนี้ครับแล้วเราก็ต้องถือด้ายล่องหน ให้ดูเหมือนกับว่าผ้าเช็ดขยับตามการดึงด้ายนะครับลองดึงด้ายเยอะหน่อยก็ได้เห็นไหม ผูกด้าย ตรงนี้แหละครับ แล้วผ้าก็จะเอียงลงมานะครับ แล้วจากนั้น มันก็จะเอียงลงมาแบบนี้นะครับอ๋อ จากนั้นเราก็หยิบกรรไกรล่องหนออกมานะครับหยิบมาเลยครับกรรไกรล่องหนนะครับ จ่อที่ด้ายแล้วก็ตัด ฉับนะครับ ผ้าก็กระเด้งกลับที่เดิมเสร็จแล้วเราก็คลี่ผ้าออกสะบัดนะครับเข้าใจไหม ทวนอีกรอบนะครับ หยิบผ้ากลางผืนรูดผ้าลงมา ถือแนวตั้งนะครับนิ้วโป้งอยู่หน้านิ้วชี้อยู่หลังนะครับ จากนั้นทำท่าพันด้ายนะครับขยับนิ้วให้ดูเหมือนกำลังดึงด้ายอยู่ ดึงด้ายลงมาผูกนะครับแล้วจะ แต่นั้นก็ตัดนะครับตัดด้าย แบบนี้ครับ เล่นให้สนุกนะแต่ว่าอย่าลืมซ้อมหน้ากระจกก่อนล่ะต้องซ้อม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 